อืม เออ อืมก็กลับมาที่ทุกทุกคนนะวันนี้ช่อง เฮจิซาเดอร์ วันนี้เราก็จะเปิดกล่องใหม่นะห้าสิบกล่อง กล่องนี้เลย มาดูกันว่าเราจะได้ล็อบสเตอร์หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไหมไปดู เออ อ๋อ เอาเน็ตค้าง มันไม่มาทุกคน ก็เด็กนี้เป็นบิงล็อบสเตอร์ เอาเป็น อืม อืมกินเกลือขาวไป เริ่มจากเปิดไข่ตรงนี้ก่อน โอเคได้ต่อนะทุกคน ขายเลย เราต้องเอาเกลือออกไปก่อน สูตรลับสูตรลับ นี่ไงบอกแล้วสูตรลับมันคือสูตรลับ นี่ อืม แล้วเราก็ลงซิล ไม่ได้ใช้นะทุกคน ไม่ใช้ มาเปิดกัน ปุ๊บ อ้าวกล่องแรก เบคอนพีกโอ้โหโคตรกาก เฮ้ย อืมนี่กูได้แล้วเหรอ อีสัสสองแพ็ค แต่ยังไงเราก็ต้องหาล็อบสเตอร์ฮะตัวต่อไป เรายังไงเราก็ต้องเปิดเอาไว้ อันนี้จะบอกนะ rate มันจะเหมือน Corrupted Kitsune เลยใช่ไหมกล่อง Corrupted Kitsune โอ้โหล็อบสเตอร์อยู่ใกล้ๆ อย่างนั้นเดี๋ยวกูก็รู้เดี๋ยวว่าไหน คิงคลา <laughs> สองอันแล้ว เปิดห้าแพ็คได้แล้วสองอัน แต่ล็อบสเตอร์กูล่ะ ตอนนี้ต้องการล็อบสเตอร์มันเล็ดอ่ะอันเดียวก็พอ มา <coughs> มาสิบแพ็คแรกได้ หมายังไม่มาแต่ศูนย์แต่หนึ่งเปอร์เซ็นต์มาก่อน เพราะหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันมาก่อน เฮ้ย ก็ยังออกเกิด มา เปิดกันยาวๆฮะ สคริปต์เลยแล้วกัน อืม ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คือผมมีเป้าหมายอย่างเดียวคือต้องการ ล็อบสเตอร์ ซึ่งปั๊มกล่องของผมก็จะใช้เป็นคูดามานะอันนี้ คูดามาแล้วก็ซิลิเนตี้สุดตึง มีสต็อกมันมาเนี่ย โอ้ย จะยี่สิบแพ็คแล้วนะ เฮ้ย ล็อบสเตอร์ไปไหนอ่ะ ผมจะเอาล็อบสเตอร์ทุกคน ผมไม่ต้องการเมล็ดเมล็ดมันแบบไปแลกไม่ได้ ไอ้ล็อบสเตอร์มันแลกได้ ขอสักสองตัวได้ไหมตัวหนึ่งก็ได้เอาไปใช้ เอาไปใช้ โอ้โห ยี่สิบแพ็คกว่าจะได้มา ตึง ล็อบสเตอร์มันผ่านหน้า โอ้โห เกือบแล้ว เดี๋ยวเราเปิดเสร็จเราพักก่อน เอา โห อะไรเนี่ย ล็อบสเตอร์เมื่อไหร่จะมา สีแดงก็นึกว่าล็อบสเตอร์นะ ยี่สิบห้า แพ็คผมได้ ต้นหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะสองสองเมล็ดละ อะไรนะครับเนี่ย ที่ผมต้องการ ผมต้องการล็อบสเตอร์แต่นี่มาแทนนะโอ้ แพงว่า มาอีกยี่สิบห้าแพ็คตูม น้ำเด่นหมูนี่ทุกคนได้เป็นกี่กล่องวะส่วนผมก็ได้แค่นี้ห้าสิบกล่อง ห้าสิบกล่องจริงๆนะ เฮ้ย yes ก็ล็อบสเตอร์จะมา โอ้โหกว่ามันจะมา ล็อบสเตอร์ อีกยี่สิบแพ็คตอนนี้พอใจละ แต่ที่เหลือน่าจะไม่มีอะไรละยกเว้นเมล็ดมันจะปลูก เบคอนพริกมันก็กากนะทุกคน นี่หมานะหมาตัวนี้ก็ใช้ดีนะทุกคน แต่ว่ามันใช้สูตรในปั๊มโกงไม่ได้เป็นล้าน กว่าจะได้ล็อบสเตอร์มา เฮ้อ <coughs> ไป ถ้ากล่องไหนมันมีสูตรปั๊มกล่องนี้ผมทำกับทุกอย่าง เพราะกล่องพวกนั้นมันหนุกดีมันเปิดแล้วมันหนุก ฝนตกแบบนี้เศร้าๆแบบนี้ต้องมีอะไรดีๆไหม หาต้น uncommon นี้ผมได้กี่อันแล้ววะ ตอนนี้ผมได้ครบทุกอย่างแล้วนะในนี้ยกเว้น rainbow แต่ rainbow ต้องเติม โอ้ยเบคอนพริก <coughs> เหลือประมาณสิบแพ็คสุดท้ายแล้วโอ้ยล็อบสเตอร์ใกล้ๆนะทุกคน ใกล้ๆ มามาแล้ว มาแล้ว มาแล้วคนเมื่อกี้ไปพักมานะ มาล็อบสเตอร์ อีกสิบกล่องสุดท้าย โห สิบกล่องละ อือหือ lobster ยังไม่มาทุกคน <coughs> อยากได้ lobster อีกสักตัวได้ปะ อันนี้อยากได้ส่วนตัวเลย อีกเยอะอ่ะน่าจะหมดสิทธิ์แล้วนะทุกคน น่าจะหมดสิทธิ์แล้วมั้งอ่ะ อันนี้มันเกลือกว่าพวกคิสนงคิสน ว่า ใครนี่มันเกลือ ตอนนี้ผมก็เก็บเก็บเกือบครบทุกตัวเฮ้ยน่าจะครบทุกตัวแล้วนะครับ คนในอีเวนต์ cooking ผมมีสล็อตฟืลิตมีครบแล้ว คือมีกับทุกอย่างที่จะสรรหาได้ น่าซื้อของได้ทุกคน มีมีเบส อีกห้ากล่องสุดท้าย อันนี้กล่องที่หก <coughs> โคตรเกลือ อือหือได้แค่ตัวเดียวเองเหรอ เฮ้ยจิตใจนายทำได้อะไรนะ โอ้โห สามกล่องสุดท้ายแล้วครับฟู มันออกจากเบคอนที่กูกินจนอิ่มแล้ว <laughs> ฮ่อล็อบสเตอร์ปาดหน้า มากล่องสุดท้ายทุกคน บุ้ม บุ้มบั่มซัมเบ้ท่อเล็กท่อใหญ่ โอเคผมรู้เลยว่าเน็ตค้างแล้วผมกำลัง ดิ่งอู้ไม่ดิ่ง โอ้เปิดสุดท้ายได้หมานะฮะผม จบนะฮะทุกคน ผลประกอบการก็คือ เราได้ต้นหนึ่งเปอร์เซ็นต์มา นี่นะ เราได้ต้นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาสองเมล็ดนะทุกคนดอกลิงคารับ เมล็ดนี้เลย กับ เราได้สัตว์หนึ่งเปอร์เซ็นต์อย่างล็อบสเตอร์ติดนะทุกคน นี่เราได้มาตัวหนึ่งนะ เป็นล็อบสเตอร์ที่อาจจะโดนกินในคืนนี้นะทุกคน <coughs> นี่ล็อบสเตอร์ล็อบสเตอร์นะ ผมได้ล็อบสเตอร์แล้ว แล้วก็ได้ฮอทดอกอีกประมาณเยอะอยู่ ดอก ได้ประมาณแปดตัวเลยนะทุกคน ก็คือปั๊มเวลกัน แต่ถ้าผมจะใช้ผมจะใช้แค่ ผมน่าจะได้ใช้ ห้าตัว ผมหาตัวน้ำหนัก โอเค ที่เหลือลงหม้อนะทุกคน รวมถึงเชฟกอริลล่าคงด้วยนะ น่าจะได้ เดี๋ยวเรามานั่งเคลียร์สต็อกกันเลยค่ะ เดี๋ยวนะเบคอนด้วย เบคอน ให้เบคอนพริกอีกประมาณสิบห้าตัวนะทุกคน กูได้เหี้ยอะไรเยอะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ ผมไม่เก็บนะหมูอะ <coughs> ไม่เก็บเลยอ่ะตัวเนี้ยมันน่าจะกาก โอเคผมมีทางต่อยอดเพิ่มนะผมได้ ปูมัน ตาย อะไรนะ โอเคได้ล็อบสเตอร์มาแค่ตัวเดียวโคตรเศร้า เศร้าเศร้ามาก ผมนั่งปั๊มแบบนั่งปั๊มเหนื่อย แต่สิ่งที่กูได้ เฮ้ยตอนแรกผมคิดว่าแบบมันไม่ออกนะตอนแรกการันตีมันนะเขาการันตี เพื่อระบบแบบมีกำลังตรงการันตีอะไรแต่ว่าใส่เติมแล้ว ผมว่าจะโดนเนื้อโอกาสมัน ผมได้แบบ นะ เมื่อวานก็ไม่มีอะไรมากนะแต่มีโกโกวาโกสีที่น่าสูไม่ได้ ผมถ่ายรูปเอาไว้ปะ เดี๋ยวผมไม่เป็นเดี๋ยวผมเปิดในโพสนะ อืม เออโกโกวาแต่แค่เปลี่ยนเป็นบัตร บัตรนกฮูกอะเออประมาณนั้น และรางวัลที่เราได้มาจะเป็นในหน้า เนี่ยเราจะได้อันนี้มาแล้ว เออจะได้ไฟจราจร ถ้าเราแบบเล่น E L U ชนะแล้ว ก็ถือว่าดีนะทุกคนถือว่า ถ้าไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร คนก็แบบมันเอาไว้เป็นข้ามถนนก็ได้นะ เซดีรัวๆฮะ วี อาร์ แซนดี้ ไม่ใช่แซนดี้เขาพองบ๊อบใช่ไหม ใช่ไหม ได้เมล็ดอีกเยอะเนาะ ขายหมูน้ำหนักหนึ่งกิโลเป๊ะเลย ผมจะว่าไปหมูเบคอนตัวนึงนี่ก็ขายได้แพงเหมือนกันนะเนี่ยแต่ ตัวละแปดหมื่นนะ ไม่ต้องสงสัยตอนอันในตอนเช้านะตอนตอนแต่ตอนแบบ อัปเดตมันก็เปิดไปด้วย แต่มันไม่ไหว มันไม่ไหวมันเพลียมากทุกคน ใจด้วยนะแชท โอ้นู่นเงินว่ากอริลลาน่าจะ เดี๋ยวผม ลงความสามารถให้ดูนะทุกคนว่า lobster ทำอะไรได้ แต่บางคนน่าจะรู้แล้วล่ะ แต่ผมวางไว้ ความสามารถนะครับ โอกาส ทุกๆเวลา สิบห้า นาที มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ผลไม้เราติดมอเทน อันนี้น่าสนใจอ่ะ ก็มีอันหนึ่ง อ่า ทุกๆครึ่งชั่วโมงหรือประมาณ ยี่สิบเก้า นาที หรือ สามสิบ นาทีเอาง่ายๆจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ผลนั้นติดสถานะเมเทโอ ก็เน้นสถานะง่ายๆ ผมว่าก็ใช้ได้นะ มันยังไม่ตึงอะไรขนาด กุ้งเข้าร้านเรา เอาเฮ้ยกุ้งเข้าร้าน มันนี่ก่อน มันนี่ก่อนเซ่ โอ้ยแม่งเดินซนเป็นเด็กอนุบาลเลย ข้าจบมาแล้ว เอาดูนะ เดี๋ยวผมคิดก่อนว่ากอริลลาผมจะได้ใช้ งั้นเดี๋ยวมาเล่นนี้ผมค่อยมาทำคลิปอีกทีนะทุกคนกับต้น คริงคารัมคาคาอะไรไม่รู้ อันนี้ล็อบสเตอร์นะทุกคน ในอีเวนต์ใหม่นี้ทุกคนมีสูตรอะไร บอกเราผมด้วยเด้อ ผมไม่เป็นเลย โคตรง่วงเลย คนง่วง มาดูกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอา lobster ลองไปหาแลกดูว่า จะแลกอะไรได้นะทุกคน ล็อบสเตอร์นะครับทุกคนนี่ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแค่นี้นะครับทุกใครชอบ กดไลค์ใครชอบมากมากกดติดตามนะ ใครชอบก็กดว่ากดติดตามกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วย ไปละเหนื่อยมาก